สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายว่างนะคะ ก็จะมาเข้าสวน เมื่อวานกับวันก่อนนั้นไม่ได้เข้าสวนสองวันค่ะ ไปงานสีชมพู เมื่อวานนี้ไปงานสีชมพูได้ทั้งงานบวชลูกชายเพื่อน วันนี้ก็เลยว่าง สิ่งที่จะทำนะคะ ในตอนว่างคุณยายก็จะใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะ อันนี้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ค่ะ บำรุงใบดอกและผลประมาณเดียวกันค่ะ คุณยายก็จะพาไปดูต้นไม้คุณยายนะคะ ไปด้านโน้นค่ะ ว่าคุณยายจะใส่อะไรบ้าง เอ้ากล้องมันกลับหลังไม่ได้นี่ อืม เดี๋ยวถ้ากลับหลังไม่ได้ คุณยายจะให้ดูนะคะ คุณยายมีความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ในถุงดำแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ให้เป็นความรู้จะได้เอาไปทำเหมือนคุณยายนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากค่ะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ คุณยายก็จะกลับกล้องตัวนี้ไปที่ต้นไม้ค่ะ คงจะเห็นนะคะ คุณยายปลูกต้น ต้นอันนี้ค่ะ คุณยายไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ว่าคุณยายชำเอาไว้ คุณยายกะว่าจะให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ริมถนนตรงนี้เต็มไปด้วยต้น ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เสียงห่านก็รบกวนค่ะ เราก็ฟังให้เป็นธรรมชาติก็แล้วกัน เสียงห่านเปรียบเสมือนเสียงดนตรี คุณยายนี่อยู่ได้กับทุกเสียงค่ะ ที่เป็นเสียงธรรมชาติ ไม่เหมือนกับลูก จะรำคาญเสียงห่าน แต่คุณยายก็ธรรมดา มาดูต้นไม้นะคะ แล้วก็วิธีใส่ปุ๋ยค่ะ เอ่อ คุณยายเคยนำเสนอไปนะคะว่าการปลูกต้นไม้นะคะ คุณยายก็จะทำแบบยังไม่เอาถุงดำออกนะคะ แต่ว่าตัดก้นถุง เอาก้นถุงออกเลยค่ะ ก้นถุงใช้กรรไกรตัดกลมๆ แล้วก็ดึงก้นถุงออกนะคะ ก็จะเหลือดินประมาณข้างบนนี้ค่ะ เหลือดินประมาณนี้ อ่า ทีนี้คุณยายก็มีความคิดว่าการปลูกแบบนี้มันจะดีคือเวลาเราเอาปุ๋ยใส่นะคะ สังเกตนะคะ เห็นไหม ปุ๋ยก็จะอยู่ในถุงนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วเวลารดน้ำนะคะ ปุ๋ยก็จะลงไป จะไม่กระจายออกไปข้างนอกของดินนะคะ เอ่อ เพราะว่ารากเขาจะอยู่ในนี้ก่อน เอ่อ ถุงนี้ก็ประมาณ น่าจะสูงประมาณดินข้างในประมาณ สามสี่ นิ้วค่ะ เอ่อ ต่อไปพอเขาโตขึ้นนะคะ รากเขาก็จะแทงลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเขางอกงามนะคะ เขามีแตกกิ่งกิ่งก้านนะคะ อันนี้ยอดใหม่ค่ะ ตั้งแต่เอาลงก็จะเกิดใบใหม่ประมาณสามใบ เราสามารถตัดยอดนะคะ เพื่อให้เขาเกิดพุ่ม ทีนี้ ถ้าสมมติว่ามันงอกงามแล้ว เราดูแล้วว่ามันเจริญงอกงาม เราก็ขยับถุงนี้ค่ะ ขยับถุงนี้นะคะ ขยับถุงนี้แล้วก็ดึงออกเลยค่ะ ค่อยๆดึง แต่ว่าคุณยายยังอาศัยเขาให้ป้องกันไม่ให้ปุ๋ยคุณยายนี้เล็ดรอดออกไปนะคะ เล็ดลอดออกไปข้างนอก เอ่อ ก็คือจะอยู่จนเขาโตที่สุด อาจจะไม่ดึงออก เอาไว้แบบนี้เลย เพราะว่ารากเขาจะลงข้างล่างไปข้างล่างได้นะคะ รากเขาอยู่ลึก เห็นไหมคะ ต้นนั้นก็จะเหมือนกันค่ะ ทุกต้นคุณยายก็จะปลูกด้วยการตัดก้นถุงนะคะ ให้สะดวก เนี่ยเราใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปุ๋ยก็จะอยู่ข้างในถุง ต้นไม้ก็จะได้รับปุ๋ยเต็มที่เลยค่ะ งามทุกต้นค่ะ ไม่มีตายนะคะ ปลูกทั้งถุงไม่มีตาย แต่ว่าต้องตัดก้นนะคะ นั่น เห็นไหมคะ ตัดก้นเลย พอใส่อย่างนี้คุณยายก็จะรดน้ำ งามเร็วนะคะเนี่ย ปลูกได้ น่าจะประมาณห้าวันค่ะ ยอดมันละ ยอดขึ้นมันแล้วนะเห็นไหมคะ อันนี้คือข้อดีของการปลูกในถุงดำ แต่ว่าอย่าลืมต้องตัดก้นถุงนะคะ ให้เขาเจริญได้แทงรากออกไปข้างนอก ไม่ได้ สองสามวันผ่านมาคุณยายไม่ค่อยว่าง ก็เลยไม่ได้รดน้ำ ขนาดไม่ได้รดน้ำเขาก็ยัง เขียวยังสดชื่นอยู่ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไปเลย นั่น อันนี้คือ วิธีการปลูกของคุณยายนะคะ ใครจะทำตามก็ได้ ต้นไม้เขาจะสวยเร็วค่ะ ใส่ปุ๋ยครั้งที่สองแล้วค่ะ ครั้งที่หนึ่งก็ใส่พร้อมกับ วันที่เอาลงดิน เหมียวเอ้ย คุณยายชนเหมียว มาเกะกะดีจังเลยลูก เหมียวนี่ เกะกะจังเลย ต้นไหนล่ะที่ยังไม่ได้ แถวนี้ก็จะให้เต็มไปด้วยต้นอันนี้ค่ะ นั่น ปลูกลงไปเลย เห็นไหมคะ ให้เขาเยอะๆเลยค่ะ ได้แล้ว การให้ปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะคะ ไม่รดไม่ได้ นะคะ คุณยายมีอะไรหลายอย่างที่จะทำ นะคะ สวยไหมคะ ต้นไม้คุณยาย ต่อไป เขาจะเต็มแถวนี้เลยค่ะ ต้นนี้ชำง่ายค่ะ แล้วก็สวย ใบเขาสวยดี ยิ่งโตใบเขาก็จะยิ่งเป็นถ้วย สามารถเอาไปใส่ของกินได้ค่ะ ไม่อันตราย นะคะ ลองทำดูนะคะ การปลูก ปลูกในขณะที่ยังมีถุงดำ แต่ว่าเอาตัดก้นออก ดินอย่าให้สูงเกินไป เพื่อว่าเขาจะได้แทงรากลงไปในดินได้ ที่ไม่ อยู่ลึกเกินไปนะคะ ต้นไม้ก็จะสวยงาม ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็อยู่อยู่ข้างในนี้ ไม่ละลายออกไปข้างนอก รากเขาก็จะสามารถดูดปุ๋ยขึ้นมาเลี้ยงลำต้นได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่สูญเสียนะคะ อันนี้คุณยายก็ ทำให้รู้นะคะ เพื่อเป็น แนวทางสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ทั่วไปนะคะ ถ้าเราเอาถุงดำออกปุ๋ยมันก็จะละลายไปในดินนะคะ ต้นไม้ก็จะได้รับนิดหน่อย อ่า ไม่คุ้มค่า อ่า คุณยายที่นำเสนอ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ